ได้รับด้วย
นี่ก็จะเป็น
โอ้
เป็นเหรียญหลวงพ่อ
ยตายแล้ว
ขนาด บูชาขนาดพกพา
ว้าว มีขนาดพกพาด้วย
อ่าขนาดพกพาอ่ะให้
ค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
อ่าอ่ะ
อาจรับแทน
นี่ให้ให้ให้อาจารย์นะอาจารย์ชื่ออะไร
อ๋ออาจารย์น้อยค่ะ
อาจารย์น้อยสุภาพรนะ
ค่ะสุภาพรค่ะ ค่ะ โอ้ยขอบพระคุณค่ะ
เอาทาน
ต้องยังไงคะ หนูต้องยังไงคะ
อ่า
รับรับเลยนะคะ โอเคค่ะ
ทานให้นะ
โอ้ผ่านกลับด้วย
อ่าเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่มอบ
ค่ะ
ของฝาก ของฝากบ้านของขวาง
โอ้ย ค่ะผู้ใหญ่ขอบคุณค่ะ โอ้ยขอบคุณทุกท่านค่ะ รู้สึกประทับใจมากเลยไม่ อันนี้ทางท่านนะคะ
โอ้สาธุ
Happy New Year เล็กๆน้อยๆนะคะ
เช่นกัน
ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับวันนี้นะคะ ค่ะ ก็จริงๆอ่ะอาจารย์อ่ะก็เคยจะติดต่อมาหลายรอบแล้วแบบเกรงใจแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเอ้ยจะว่างกันไหมหรือผู้ใหญ่ก็จะมีภารกิจนะคะ ก็เลยก็ค่อนข้างกระชั้นชิดรอบนี้นะคะ แต่ก็ได้รับความร่วมมือจากชุมชนเป็นอย่างดีนะคะ น้อยเชื่อว่า Geopark บ้านเราหรือว่าแหล่งท่องเที่ยวในบ้านเราอ่ะจะพัฒนาได้นะคะ ก็คือคนในชุมชนนี่แหละเป็นหลักอาจารย์แค่ส่วนเล็กๆนะคะ ที่จะมาชี้ประเด็นหรือว่าถามเรื่องต่างๆ โดยเฉพาะในเรื่องวันนี้เนาะเรื่องสื่อความหมายอย่างเงี้ยค่ะ ก็สำคัญสำหรับการพัฒนา Geopark ดังนั้นน่ะมันก็อยากให้กำลังใจชุมชนนะคะ ว่าที่ทำอยู่เราไม่ต้องเราไม่ต้องไปเห็นของคนอื่นสวยมากเลยเขาอลังการของเราคือความเข้มแข็งของชุมชนนี่แหละคือที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ต่างประเทศเองอ่ะที่อยากมาดูว่าเอ้ยเราทำงานกันยังไงเราดูแลแหล่งท่องเที่ยวยังไงทำไมมันสวยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะชุมชนนะคะ อันนี้อยากจะขอบคุณชุมชนจริงๆนะคะ จากใจของนักวิจัย <laughs> ที่อยู่ต่างถิ่นเนาะนะคะ แล้วก็ได้มาสัมผัสถึงประวัติศาสตร์ถึงคนที่นี่ถึงวัฒนธรรมถึงแบบโบราณสถานอะไรเงี้ยค่ะหมายว่าสิ่งเหล่านี้แหละคนคนก็จะมาแล้วก็สืบสานต่อไปค่ะ จะสอนลูกสอนหลานต่อไปเนาะน้อยก็หวังว่าเรื่องของสื่อความหมายจะเป็นประโยชน์ต่อไปนะคะ
อืม
<laughs> ขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยวบันทึกภาพบันทึกภาพหน้า
เดี๋ยวรอบหน้ามา เที่ยวมาแล้วเขาอยากรู้ด้วยวิธีต่างๆ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเรามีอะไรให้นักท่องเที่ยวได้รู้ผ่านวิธีการอะไรบ้างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นทำป้ายเรามีป้ายอะไรบ้าง เรามีโบรชัวร์เรามีเว็บไซต์อย่างเงี้ยค่ะ มีเพจ หรือว่าเรามีมัคคุเทศก์น้อย เรามีคนนำชมอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็เลยอยากรู้ว่าสิ่งที่เรามีเนี่ยเราตอบสนองนักท่องเที่ยวได้แค่ไหน หรือว่านักท่องเที่ยวเขาชอบไหมอะไรทำนองเนี้ยค่ะ งานวิจัยก็จะเป็นลักษณะนี้ อ่าหรือว่าทางชุมชนเนี่ยอยากให้มีอะไรเพิ่มเติมนะคะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวมาแล้วเขาแบบไม่ใช่แค่ถ่ายรูป มา สักการะตามความเชื่อแล้วกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนื่องจากตรงนี้เป็นพื้นที่ Geopark ด้วยนะคะ แล้วเราเป็นระดับโลก เรื่องนี้สำคัญมาก แล้วเป็นเกณฑ์หนึ่งในการประเมินระดับโลกด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เออ แล้วก็เวลาคะแนนในเรื่องนี้ค่ะ เป็นคะแนนที่สูงพอสมควร แล้วก็เวลาเราจะต่ออายุเนาะ เรียกได้ว่าจะต่อ ต่อ ต่อไปเหมือนสตูลอ่ะ เขาจะต้องมีการประเมินอีก เพื่อที่จะต่อว่า เอ้ย คุณยังเป็น Geopark โลกได้อยู่ไหมอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องสื่อความหมายคือเรื่องที่สำคัญมากๆ แล้วก็ถูกคอมเมนต์เยอะเหมือนกัน เวลากรรมการระดับโลกมา ก็เลยคิดถึงประเด็นตรงนี้ค่ะ ก็เลยเอามาทำเป็นงานวิจัยนะคะ ที่ค่อนข้างละเอียดนิดนึงแหละนะคะ ก็คือถามว่า เอ้ย เรามีอะไรแล้วเราอยากได้อะไรเพิ่มเติม หรือเราอยากพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่น เดี๋ยวก็จะไปที่โรงเรียน ก็เน้นเน้นหลักของ Geopark ก็จะมีบ้านวัดโรงเรียนเนาะ ก็คือบวรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นเป็นกลุ่มที่เอ่อไม้จะเข้ามาเก็บข้อมูลนะคะเนาะ จริงๆแล้วก็ยังมีภาครัฐด้วยแหละ แต่ว่างานวิจัยชิ้นเนี้ยเราเราเน้นที่คนในพื้นที่ก่อน คนที่อยู่ในพื้นที่ คนที่เอ่ออนุรักษ์พื้นที่จริงๆอย่างเงี้ย ชาวบ้านหรือว่าโรงเรียนหรือว่าวัดอย่างเงี้ยค่ะ เป็นหลักนะคะ ก็เลยก็เลยเข้ามา จริงๆเข้ามาหลายรอบแล้วค่ะ <laughs> มาเก็บข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ารอบนี้คือรอบที่จะฟังฟังจากจากจากผู้นำชุมชนจริงๆ หรือว่าตัวแทนของบ้านวัดโรงเรียนจริงๆอย่างเงี้ยค่ะเนาะ อันนี้ก็คือเกริ่นนำ <laughs> นะคะ ทีนี้อย่างที่ถามไปแล้วเบื้องต้นเมื่อสักครู่เนาะ ถามไปแล้วนะคะ ก็คือถามว่า เอ้ย ที่นี่เรามีสื่ออะไรบ้างนะคะ ก็อย่างที่ทางแม่ๆนะคะ หรือผู้ใหญ่ก็พูดถึงก็มีมีบ้างที่โบชัวก็มีแต่ว่าไม่ได้ทำแล้วใช่ไหมคะโบชัว
ทำอยู่นะ
ก็อยู่แต่ว่ามันเหลือน้อย
มีอยู่
อ๋อ อาจารย์อาจจะขอไปดูเป็นตัวอย่างนิดนึงนะคะเนาะนะคะ
ได้ครับได้
แล้วก็อย่างป้ายเราก็จะเห็นทาง Geopark ก็มาพัฒนามาทำให้นะคะ เรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีมีป้ายกรมศิลป์ด้วยใช่ไหมคะ
รวม
แล้วก็ป้ายทางเข้าอย่างเงี้ยก็ก็ชัดเจนอยู่นะคะ ป้ายทางเข้า แล้วก็พูดถึงสื่อที่จะทำให้คนมาถึงเราได้ก็คือ จี พี เอส ใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ว่าเมื่อกี้ก็ยังพูดคุยกันว่าขนาดผู้วิจัยยังหลงนะคะ มาทำ จี พี เอส ก็เลยว่าเอ๊ะเราไม่มีแผนที่ที่แบบเออจะทำให้คนที่มาจากต่างถิ่นน่ะเข้ามาแล้วแบบอะไรที่แบบชัดกว่านี้อย่างเงี้ยอย่างทางสีคิ้วก็แนะนำใช่ไหมคะว่าอยากให้มีป้ายเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามองว่าเอออยากพัฒนาอยากให้มีนู่นนี่นั่นเพิ่มเนี่ยบอกทางอาจารย์ได้เลยอาจารย์ก็จะได้เขียนมาสรุปแล้วก็เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ผลการศึกษาก็จะเอาไปสู่ภาครัฐหรือว่าทาง Geopark เองนะคะ ถ้าเขามีงบประมาณอะไรเราจะได้พัฒนาในส่วนนี้ต่อไปนะคะหรือแม้กระทั่งโรงเรียนเดี๋ยวจะไปคุยกับโรงเรียนก็เฮ้ยเขามีเรื่องของ Geopark เรื่องของมัคคุเทศก์น้อยไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือเขาอยากให้ทางอาจารย์มาฝึกให้ไหมอย่างเงี้ยคืออาจารย์สอนทางท่องเที่ยวมันก็ง่ายมากที่ที่จะพาเด็กมามาช่วยกันมาสอนเด็กที่นี่หรือมาฝึกด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะถ้ามีโปรเจกต์ลงมาในอนาคตอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าถ้าต้องการอย่างเงี้ยก็ยินดีมากที่จะช่วยกันนะคะอืม <laughs> อันนี้ก็คือภาพรวมทั้งหมดเนาะทีนี้ประเด็นต่อไปค่ะก็เอ่อนอกจากจะศึกษาแบบนี้แล้วเนี่ยหลังจากวันนี้ค่ะน้อยอาจจะเรียนเชิญพร้อมกันกับชุมชนอื่นด้วยพร้อมๆกันน้อยจะเอาผลการศึกษาที่ศึกษาทั้งหมดในเรื่องของเนี้ยมาเล่าให้ฟังด้วยว่าศึกษาไปแล้วเป็นยังไงสรุปแล้วยังไงศักยภาพประมาณไหนนะคะประมาณนี้ก็มีเก็บหลายอย่างเก็บนักท่องเที่ยวบางส่วนด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้ววันนี้ก็จะฝากก็จะฝากให้ทางชุมชนเนี่ยให้นักท่องเที่ยวสแกนสแกนเพื่อตอบแบบสอบถามให้ด้วยเรื่องสื่อนะคะว่าเอ้ยสื่อเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็จะเป็นอาจจะฝากทางชุมชนนี้ต้องรบกวนชุมชนค่ะ
สามเฟซบุ๊กส่วนตัว
อืม
สี่คือญาติโยมที่เข้ามาแล้วเขาเช็คอินเขาโพสต์ลงเฟซอะไรเงี้ย
อ่า
อ่านี่คือคือช่องทางของการเผยแผ่ทางสื่อ
ค่ะ อยู่ค่ะว่าถ้าเอ่อถ้าสมมติว่ายังแบบเหมือนอยากได้อะไรที่จะอัดนะคะที่จะแบบเหมือนกับทำเป็นเหมือนคู่มือดีไหมคะที่จะเป็นเหมือนข้อมูลกลางอย่างที่
จะได้เป็นเป็นข้อมูลที่
ให้มัคคุเทศก์น้อยไปเรียนรู้ไปทางเดียวกันอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาไม่ต้องท่องแต่ว่าอ่ะเขาก็ใส่ความรู้ที่
ไปในทางที่เดียวที่ทางเดียวกัน
สามารถบอกได้
แบบเนี้ยใช่สามารถบอกได้พัฒนาขึ้นมา
เป็นคู่มือดีหมดเลยขนาดภาคมวยยังก็ยังมีโบชัวชื่อนั้นชื่อนี้เหมือนกันนิดหน่อยไม่เป็นไรพอดู
คืออย่างน้อยเป็นคู่มือที่แบบไม่ต้องละเอียดมากแต่ว่ามีประเด็นหลักๆอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงนี้ก็จะมีต่างชาติเข้ามาเยอะด้วยนะ
ฝรั่งนะ
อ๋อก็อยากได้ให้มีสองภาษาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอ๋อ
ส่วนมากก็เป็นภาษากลางก็ต้องเป็นอังกฤษก่อน
อืมก็เป็นไทยอังกฤษอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
บางทีเขามากันเองอย่างมาสองคนสามีภรรยาเป็นชาวต่างชาติทั้งคู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ก็มาหาเรียนรู้เองตามป้ายไงเพราะเราสื่อสารกับเขาไม่รู้เรื่อง
ใช่ใช่ ค่ะ
ค่ะบางทีแต่ว่าตามป้ายมันบางครั้งมันก็ไม่ละเอียดเนาะ
ค่ะค่ะอืมโอเคโอเคนะคะก็โอกาสหรือว่าได้พัฒนาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเดี๋ยวไปพูดคุยกับทางโรงเรียนเพิ่มเติมนะคะก็อาจจะมีแนวทางที่จะพัฒนาต่อเนาะในเรื่องนี้น้อยจะทำทันไหมนะ <laughs> เดี๋ยวก่อนดูก่อนนะคะถ้าทำทันก็อยากมาช่วยแต่อาจจะต้องมาขอคอนแทคเบอร์ติดต่ออะไรอย่างนี้แหละหรือแบบโทรมาถามข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าลงพื้นที่อีกรอบเพื่อที่จะได้ข้อมูลที่
จ้าจ้า
เราเอาเบอร์โทรไปไปให้นะครับ
ใช่ใช่อ่ะขอบอกขอเบอร์โทรคุณอา
ต้องการอาหารอย่างนี้อย่างนี้จะได้ติดต่อมาต้องการเขามีคนจะมากี่คนอะไรเงี้
บอกเบอร์สิใช้เบอร์เดียวกัน
อ่า
ยเพราะส่วนมาก
ใช้เบอร์เดียวกัน
ส่วนมากที่
นะแบบเอออย่างนักวิจัยเองจะมีการแบบประเมินศักยภาพแบบแบบละเอียดละเอียดเลยอะค่ะอันอันนี้แจ้งเอาไว้แต่วันนี้คือคือของเราเป็นเป็นแบบพูดคุยใช่ไหมคะแต่น้อยจะเป็นแบบละเอียดเป็นแต่ละตัวสื่อไปเลยว่ามันสวยงามดึงดูดใจขนาดไหนข้อมูลเป็นยังไงอะไรทำนองเนี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ที่น้อยประเมินเองอะนะคะแต่ทีนี้อย่างที่บอกว่าทั้งทั้งหมดที่ถามที่ถามมานะคะอย่างเช่นเรื่องของเอ่อป้ายเรื่องของโบชัวนะคะโบชัวนี่อยากให้พัฒนาเพิ่มไหมคะหรืออยากให้มีไหมหรือว่าคนไม่ค่อยอะไร
มันก็มี
เขาก็หยิบนะคะ
วางอยู่ครับ
ก็หยิบอยู่
อยากอยากให้มี
อยากให้มีใช่
อยาก
เพราะว่ามันก็เป็น
ไหมคะ
คนแก่เขาจะไปนั่งอ่านเวลาเขากลับบ้านเขาไปนั่ง
เป็นแนวทาง อ่า
อ๋อใช่ไหมคะ
อ่านของเขาเวลาเขาว่าง แต่ส่วนมากคนคนผู้สูงอายุให้เล่นโซเชียลนี่มันก็ไม่ค่อยดีครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
แต่เขาก็มีอยู่
อยู่ค่ะประชุมอยู่ว่ามี
ก็ปกติแบบเป็นขึ้น คิว อาร์โค้ดเหมือนสแกน
ใช่
สแกนสื่อแล้วเป็นข้อมูล
ให้เขาแต่เขาคนแก่เขาไม่มีมือถือไง
แบบคนทั่วไปอะไร
ใช่ หรือมี คิว อาร์ code อย่างเงี้ยค่ะเหมือนที่ฝากให้ ฝากให้สแกนอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เอาข้อมูลอ่ะเข้าไปในนี้ ถ้าสมมุติว่าน้อยจะมาพัฒนาหรือว่าทำให้อ่ะเป็นไฟล์ซึ่งเป็นไฟล์ได้เราไม่ได้แบบต้องลงทุนอะไรใช่ไหมคะในการปริ้นออกมาเป็นกระดาษเนี่ยเราก็ทำเป็นแค่แบบเนี้ย
เอาไม่จบเลย ครับ
สิบกว่าบาทเนาะอาร์ตเนาะยี่สิบบาทอย่างเงี้ย
ก็ อาจจะมีแบบมีไว้ทั้งสองแบบ
ใช่มีไว้ทั้งสองแบบให้เขาแล้วก็มีแบบนี้เพื่อให้เขาแบบว่าสามารถที่
ได้ครับดี
หลวงพ่ออยู่ใช่ไหม
ใช่
จะเป็นเนินดินแล้วก็องค์ไม่ได้ประกอบสมมุติแบบอย่างนี้
เป็นเนินดินจริงๆเป็นต้น
ชิ้นส่วนขององค์หลวงพ่ออะจะอยู่คนละที่กัน
ครับ ใช
อืม่
อ่า เราก็บอกเขาไปว่า แล้วต่อมาที่ว่ามาเป็นอยู่อย่างนี้คือสมัยท่านชาติชาย
ครับ
มาบูรณะ
อืม
อ่า ก็เลยแบบเอามาประกอบเป็นองค์ท่าน
เออเออ
แต่ถ้าว่า
อ๋อ
พระครูแกอยู่แกถ้าว่าพูดเรื่องภาพเก่าๆแกจะเล่าเป๊ะๆๆของแกได้เลย
พระครู
อ๋อ
จะจำแม่นมาก แล้วประวัติท่านจะสื่อสารได้หมดว่าอะไรอยู่ตรงไหนยังไงยังไง
อ๋อ
ท่านจะ
ค่ะ
ท่านจะนำเสนอได้หมด
ก่อนที่เขาก่อนขุดขณะ
ใช่
อืม
ขุดขุดเจออะไรมั่งแกจะรู้หมด
อืมอืม
ใครเอาไปไว้ที่ไหนบ้าง
เดี๋ยวต้องมา
กรมศิลป์เป็นผู้ดูแลแล้วคือชาวบ้านก็ก็สบายใจ
อืม ค่ะ
เขาเลยนั่นกัน
ค่ะอืม
ก็เหลืออันที่ปรักหักพังที่ไม่สมบูรณ์ก็ เขาไม่ได้เอาไปเอางั้นอันนี้ผมคิดส่วนตัวผมนะที่ว่าผมเป็น
อืม
สมบัติในเมืองอะ
เด็กๆอ่ะ
ครอบครองเองไม่ได้นะ
ค่ะใช่
เพราะว่าเจอแม้แต่ทองก้อนนิดเดียวเอาไปไว้ก็ต้องเอามาคืนนะ
คนข้างบ้านผม คนข้างบ้านผมน่าจะโดน
จริง อันนั้นคืออยู่ไม่ได้
อืม
เป็นบาเป็นหลัง
เจ็บป่วย
อืม
ไปเลยอ่ะ
เลยต้องเอาไปคืน
เคยมี
ขอไปคืนก็หายนะตะลินนะ
อืมเอามาลงหลายหลายงานวิจัยอยู่ค่ะเนาะก็ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ได้บ้างแหละพอสรุปออกมาแล้วอะไรเงี้ยนี่แหละค่ะก็เลยว่าจะเดี๋ยวจะนัดอีกครั้งหนึ่งอะค่ะทีนี้จะถามวันว่างดีกว่า <chuckles> ก่อนจะจากกันว่าจะสะดวกสักเมื่อไหร่ดีสักเดือนหน้าก็ได้ค่ะหรือเดือนนี้ก็ได้ที่ที่จะสะดวก อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะน้อยอาจจะเรียนเชิญนัดแต่ทีนี้เวลามีการประชุมรวมๆคนสักยี่สิบสามสิบนี่สักที่ไหนพอจะ
ในศาลา
ศาลา
เพราะว่าสถานที่กว้างข้างบนก็ได้
อ๋อ
ตรงนี้ก็ได้
อ๋อค่ะ
ส่วนมากก็ตรงนี้นะครับ
เพราะว่าจะมีโต๊ะ
หรือแบบถ้ารวมถ้ารวมแบบว่า
ส่วนมากเขาก็ถ้าว่าแบบไม่อะไรมากก็ เขาก็ยืนนั่งอยู่ในของพวกพนอนแต่ก่อนนะแต่ว่าเป็น
อ๋อ ค่ะ
หน้าหลวงพ่อหน้าหลวง
วิชาการหน่อยก็อย่างนี้
สมมุติน้อยจะเชิญมาทั้งทั้งเอ่อบ้านส้มด้วยทั้งครูเจี๊ยบด้วย
ตรงนี้
ก็ที่นี่ในนี้ได้
เอาวิชาการจริงๆก็บนอันใหญ่นะครับเป็นเป็นตัว L ตัว
อันใหญ่เลยศาลา
U เลย
อ๋อมีอยู่ใช่ไหมคะโอเคน้อยจะได้ทำหนังสือมาเป็นทางการค่ะรอบนี้ตื่นเต้นมากเลยโอ้ขอบคุณมากขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะ
นี้ครับ
ครับสาธุ
ที่แบบให้ความร่วมมืออย่างดีมากเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวถ้าน้อยจะต้องมาทำแบบเหมือนช่วยทำสื่อจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะ อาจจะเลยเสร็จสิ้นส่งวิจัยไปแล้วอ่ะน้อยอาจจะมาช่วยได้
ก็เห็นอาจารย์โทรมาวันวันนั้นว่าเกี่ยวกับสื่อนี่แหละเพราะว่าสื่อผมก็ไม่ถนัด
อืม
มาหาทีมอยู่เราผมผมดีใจมากเลยที่ว่าท่านเพราะว่า
อ๋อ โอ้ดีใจค่ะ
หนึ่งเห็นในเพจไอ้ของแกแกจะลงตลอดพี่เหมียวมานะ
ขอ
ที่แกจะมาผม